เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง บ้านไผ่ล้อม ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง บ้านไผ่ล้อม ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางวันทนา พ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นายจรินทร์ เก่งสงวนสิทธิ์ นายอำเภอลอง ข้าราชการจิตอาสาประชาชนอำเภอลอง ร่วมให้การต้อนรับ โดยศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง บ้านไผ่ล้อม ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่แห่งนี้ มีนางประนอม ทาแปง ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ประจำปี 2553 เป็นผู้นำศูนย์ ศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง และการย้อมผ้าสีครามธรรมชาติ ก่อตั้งเมื่อวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2551 โดยมีนางประนอม ทาแปง เป็นประธานกลุ่ม ศูนย์เรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง และการย้อมผ้าสีครามธรรมชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการยกระดับการผลิตผ้าทอพื้นบ้าน ย้อมสีครามธรรมชาติให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น รวมถึงเพื่อเป็นแหล่งให้บริการเผยแพร่ข้อมูล และองค์ความรู้ต่างๆ เรื่องการผลิตผ้าทอพื้นบ้าน ผ้าจกเมืองลอง และการย้อมสีธรรมชาติอย่างครบวงจร และสร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าจกเมืองลอง และการย้อมสีครามธรรมชาติให้คงอยู่สืบไป ขอปิดท้ายข่าวเจ้าคุณพระที่ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดแพร่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เวลา 18.00 น. เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางรถประเทียบไปพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมหวัง พ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางวันทนา พ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นายวิเชียร อนุศาสนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ และนายโกมล พานิชพันธ์ เจ้าของพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสา และประชาชนให้การต้อนรับ เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณ จิตรกรรมเวียงต้า ผ้าโบราณเมืองลอง ผ้าซิ่นตีนจก และร้านค้าจัดจำหน่ายผ้าตีนจกลายโบราณ ผ้าโบราณทำใหม่ พร้อมทั้งเสื้อผ้าสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์จากผ้า จากนั้นได้พบปะกับชาวบ้านประชาชนที่มาให้การต้อนรับอย่างใกล้ชิด ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่ เครดิตภาพจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่